พี่ปิ่นขาตอนนี้
ค่ะ
ช่วยเหลือหลาย ๆ เคสที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องทั้งศัลยกรรมต่าง ๆ แล้วก็มาที่เลอลักษณ์จนหลายคนเรียกว่าเราเป็นแม่พระแล้วยังไงบ้างคะ
ก็
ฉายานี้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็ดีใจนะคะ แล้วก็อยาก จริงๆฉายาจะเป็นอะไรก็ไม่ ไม่สนใจค่ะ แต่ว่าอยากจะช่วยมากกว่าเนาะ แบ่ง แบ่งความทุกข์ของคนอื่นให้มา เราสร้างความสุขให้เขา ให้เขาได้สักแต่ละคนแต่ละส่วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เกิดมาแล้วนะ ทั้งทีในชาตินี้นะคะ มีโอกาสได้ช่วยเหลือใครอะ พี่ปิ่นถือว่าแบบใครคนใครที่เป็นคนที่ได้ก็คือตัวเรา ตัวเราจะเป็นผู้ที่ได้มากกว่านะคะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเจอเคสหนัก ๆ ทั้งนั้นเลยพี่ปิ่นขา
เหมือนทำจากที่อื่นแล้วมาจบที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจมูกที่พังแบบทำมา สิบหก ครั้งใน หนึ่ง ปีอย่างงี้ค่ะ แล้วมันจนไม่เหลือโครงอะไรเลยค่ะ ซึ่งก็แก้ไขยากมากค่ะ เอ่อ แล้วก็มีเรื่องของตาที่ทำแล้วเสียหายแบบเสียโฉม อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็ยังมีเคสที่แปลงเพศไส้ไหล
เรื่องแปลงเพศ ไส้ ไส้ทะลุมา หกเจ็ด เดือน ช่วย คือชีวิตทำงานไม่ได้เลยค่ะ
ใช่
เราก็เอามาช่วยจนกระทั่งแบบเขาแฮปปี้ สวย ทั้งสวยงาม แล้วทั้งโครงข้างในเป็นแบบแปลงเพศที่ดี แล้วก็ยังได้แบบลำไส้ไม่ไหล ไม่งั้นนะคะ ชีวิตเขาลำบากเลยต้องใส่แพมเพิร์ส
อืม
ตลอดเวลาค่ะ
ได้ให้ชีวิตใหม่กับคนที่เขามีความทุกข์มากๆอะค่ะเรารู้สึกไงคะพี่ปิ่น
คือรู้สึกดีใจยิ่งกว่าได้เงินอีกค่ะ ยิ่งกว่าการทำธุรกิจเราได้เงินนะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยเรามีโอกาสอะค่ะ เราได้ช่วยเขา แล้วเขามีความสุขเขาไปใช้ชีวิตต่อได้ จากการที่เขาทุกข์ทรมานเนาะ
ค่ะ
นะคะ เพราะศัลยกรรมตกแต่งอะค่ะ จริงๆมันก็คือ มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งแล้วค่ะ ของชีวิตของ เอ่อ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ก็ใครๆก็อยากสวยเนาะนะคะ แล้วพอมีปัญหาเกิดความผิดพลาดอะไรไปอะค่ะ เราไม่มีเงินที่จะซ่อมแซมอะค่ะ การซ่อมแซมมันแพงมากยิ่งกว่าการทำใหม่เยอะนะคะ เราได้ช่วยเขา เขาก็มีโอกาสนะคะ ก็ ก็ได้ให้ชีวิตใหม่ พี่ก็ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะ อย่างหลาย ๆ คนพอเขาเห็นพี่ปิ่นเหมือนช่วยคนเยอะมากมายแล้วจนทำให้ว่าเป็นผู้หญิงเป็นไอดอลของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ปิ่นช่วยแชร์ในเรื่องของการดำเนินชีวิตการทำงานของพี่ปิ่นได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างหลาย ๆ คนเขาอยากเห็นว่าเอ้ยผู้หญิงเก่งคนนี้ทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปิ่นขา
แนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเป็นคนทำงานจริงๆค่ะ แล้วเราจบมหาลัยมาเลย จบเกษตร ม.เกษตรมาก็ทำงานไม่ได้หยุดเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ก็มุ่งมั่นในสิ่งที่เป็นความดีนะคะ ไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครนะคะ ก็น่าจะเป็นความแบบขยันอดทนนะคะ มัน ก็คือมันเป็นทุกคนทุกน้องน้องเอ่ออยากจะอยากจะบอกว่าทุกๆคนนะคะ มันไม่มีการสำเร็จได้โดยพี่ปิ่นมองว่าคือตัวพี่ค่ะไม่ได้มองว่าแบบดวงชะตาหรือว่าจะต้องไปให้ใครช่วยค่ะ มีแต่เราเท่านั้นค่ะ ที่จะช่วยตัวเองได้ ก็อยากจะเป็น inspiration ให้ทุกๆคนค่ะ ทำทำงานทำด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็รักพ่อแม่รักครอบครัวค่ะ ใช้เวลาที่เรามีอยู่น้อยนิดนะคะ เวลาที่พี่ปิ่นอยากเตือนน้องมากๆจริงๆค่ะ คนเราคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันค่อยทำเดี๋ยวปีหน้าปีอะไร จริงๆช่วงเวลาการทำงานของคนเราในวัยแข็งแรงมันน้อยมากนะคะ มันไม่ได้มันไม่ได้ยาวเลยค่ะ แป๊บเดียวจริงๆนะคะ ก็หมดเวลาแหละ ป่วยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีเราก็ต้องทำนะคะ ทำที่ตัวเอง ทำด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ อย่างตัวพี่อย่างตัวพี่ปิ่นเองทำงานกับในเรื่องของวงการศัลยกรรมความงาม ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ค่ะ
ถูกไหมในเรื่องของชื่อเสียงของโรงพยาบาลก็เช่นเดียวกันทำไมแบบคนนิยมชมชอบและพูดถึงเรารักมากๆเนี่ยพี่ปิ่นค่ะ
อืมค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราพิถีพิถันนะคะในการเลือกแพทย์นะคะ เราจะไม่ได้แบบใช้แพทย์ จี พี จบ หก ปีนะคะ ซึ่งเราจะใช้แพทย์จบเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเป็นอันดับแรกนะคะ ก็คือเรียนถึง สิบสอง ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สร้างปัญหาให้กับคนไข้นึกออกไหมเราจะไม่ใช่ทำธุรกิจแต่แบบเห็นแต่เงินนะคะนะคะ เราจะเอาเอาแพทย์ที่มีความชำนาญแล้วเก่งจริงๆ เพราะว่าทุกคนเข้ามาขอความสวยจากเรา แล้วเขาเอาเงินมาให้เราค่ะ เราก็ต้องให้สิ่งที่ดีกับเขานะคะ ก็คอนเซปต์ก็คือเราพยายามที่จะเลือกทุกอย่างตั้งแต่แพทย์นะคะ เอ่อ เครื่องมือนะคะ สถานที่ค่ะ ต้องพร้อมและปลอดภัยถึงได้พัฒนาจากคลินิกสวยงามมาเป็นโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ ก็จะได้ตอบโจทย์ในทุกๆอย่างค่ะ
แน่นอนว่าถ้าพูดถึงโรงพยาบาลเลอลักษณ์หลายคนจะต้องพูดถึงในเรื่องของการศัลยกรรมหน้าอกเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยของเรามีจุดเด่นยังไงคะ
ค่ะ ก็จะน่าจะเป็นคุณหมอกิติศักดิ์นะคะ ที่เริ่มฝ่าฟัน เอ่อ ดำเนินมาด้วยกันตั้งแต่คลินิกสวยงาม ตอนนี้ก็รวมแล้ว ยี่สิบสี่ ปี ก็เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง ซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็มีเทคนิคในการวางตำแหน่งเฉพาะให้มันแบบชิด มีเทคนิคพิเศษจริงๆนะคะ แล้วก็การดูแลหลังทำคุณหมอกิติศักดิ์ใจดีมากๆ จะไม่ทิ้งคนไข้เลยค่ะ ก็น่าจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้เลอลักษณ์เติบโตมาด้วยมีเอ่อเหมือนไฮไลท์นะคะ เป็นหน้าอกค่ะ ซึ่งจริงๆค่ะ เอ่อ หัตถการอย่างอื่นๆที่เป็นหัตถการใหญ่ๆด้วยนะคะ ของเลอลักษณ์เราพิถีพิถันในการเลือกแพทย์นะคะ จะสังเกตว่าเวลาเราทำให้ เอ่อ ทำให้กับใครช่วยเหลือใครนะคะ เราทำแล้วแบบทำจากใจอะค่ะ จะไม่ใช่เพียงแค่ฉาบฉวยช่วยแบบแค่ออกข่าวแล้วจบไป นะคะ เพราะว่าบางทีไม่มีการติดตามอยู่แล้วค่ะ หลังทำไม่มีใครมาทำข่าวต่อ แต่เราอะค่ะทำให้ด้วยใจ ทำให้อย่างที่ ที่สุด ทำให้อย่างเต็มที่อะค่ะ ค่ะ
นอกจากเคสที่เราช่วยเหลือแล้วเห็นบอกว่ายังมีในเรื่องของการแจกศัลยกรรมด้วย
ฟรี
แล้วก็แบบให้ความสวยเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฟรีด้วยในแคมเปญนี้เป็นยังไงคะพี่ปิ่นคะ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยคนส่วนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะ อาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสที่คนที่เขาไม่มีโอกาสอะค่ะ เข้ามาร่วมแคมเปญกับเรานะคะ แล้วก็แบบมีโอกาสที่จะทำ มีโอกาสที่จะได้แบบหน้าอกสวยกลับไปนะคะ เออค่ะ
ล่าสุดก็คือแคมเปญแจกศัลยกรรมทำหน้าอกกับเลอลักษณ์
ใช่
ใช่
แล้วก็วันนี้เราก็มีผู้โชคดีที่มาทำวันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจับมาจับรางวัลมาได้
ขออนุญาตเรียนให้น้องมานั่งข้างๆพี่ปิ่นได้ไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
คือแบบแจกจริงนะคะ
อันนี้คือผู้ที่โชคดีจริงๆแล้ว
ใช่
จริง
ก็ได้ทำจริง
ค่ะค่ะ
ๆใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ๆเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่า
เล่นกับแคมเปญ
เรามา
ได้เล่น
อะไร
ร่วมกับแคมเปญอะไร
แคมเปญนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ่าจริงๆนะคะก็คือติดตามโรงพยาบาลเลอลักษณ์อะค่ะมานานแล้วเนาะแล้วก็เราก็มี plan ที่อยากจะมาทำกับโรงพยาบาลเลอลักษณ์อยู่แล้วค่ะอ่าแล้วติดตามทุกวันอย่างเงี้ยค่ะพอดีไปเห็นกิจกรรมนี้ค่ะก็เลยอ่าสนใจก็เลยเข้าร่วมเล่นแล้วทีนี้ปรากฏว่าเราได้ทำหน้าอกฟรีอันนี้ก็คือดีใจอยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้มารู้อีกทีว่าอ่าได้ทำกับคุณหมอกิติศักดิ์ก็ยิ่งดีใจขึ้นไปอีกค่ะค่ะก็อยากจะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ปิ่นค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอกิติศักดิ์ขอบคุณอ่าโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะที่อ่าจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นให้อ่าอ่าผู้ติดตามอย่างใบเตยเนี่ยค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้เนาะอันนี้ก็อยากจะขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนที่เราได้รับการติดต่อว่าเราได้แคมเปญนี้เป็นผู้โชคดีตอนนั้นรู้สึกไงคะ
ค่ะ
ก็คือดีใจมากเลยค่ะ
พี่ปิ่นเฉลยเองเลยด้วย
ใช
อ๋อเหร่อ
สดๆเลยค่ะ real time
<chuckles>
<laughs>
ค่ะ ตอนนี้จริงๆเราก็ตั้งใจที่จะช่วยคนที่มีโอกาส คือคิดเอาไว้นะคะว่า เออ จะอยากช่วยทำจมูกให้ ให้เข้ามาสมัครค่ะ
อ๋อ
คนที่มีโอกาสน้อย
แคมเปญหน้า
อ๋อแคมเปญหน้าคือแจกจม
ใช่ค่ะแคมเปญหน้า
แคมเปญ้หน้าจมูกต้องรอ
ก
แจกจมูกค่ะ
ติดตามช่องทางเลอลักษณ์ทุกช่องทางนะคะ
อาจจะเป็นจมูกตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเราทำธุรกิจมานานแล้วนะคะ เราก็ เราก็แบบ คือเหมือนกับแบ่งปันให้คนอื่นๆค่ะ
แต่ว่าเวลาที่เราแบบมีแคมเปญกิจกรรมแจกฟรีเราก็ยังเลือกคุณหมอที่เป็นอันดับหนึ่งของเรือรักทำให้กับผู้ที่ได้
ได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ จะไม่ ไม่ใช่จะมาเป็นหมอ Demon เขาเรียกว่าหมอแบบฝึกใหม่อะไรเลยค่ะ เราจะให้แบบโดยที่คุณหมอแบบ
ความเชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญที่สุด แล้วก็จบบอร์ดพลาสติกค่ะ คือจุดเด่นของเลอลักษณ์เลยค่ะ
อ่ะคุณปิ่นค่ะแน่นอนว่าหลายๆคน ที่กำลังตัดสินใจกำลังหาโรงพยาบาลในเรื่องการทำศัลยกรรม อยากให้ฝากเลอลักษณ์แล้วก็ฝากติดตามแคมเปญของเลอลักษณ์ด้วยว่าแคมเปญน่าจะมีอะไรให้สำหรับแฟนๆที่ติดตามเลอลักษณ์อะค่ะ
รอรุ้นเนาะโอเค
ค่ะ
ค่ะ
ฝากฝากได้เลยค่ะ
แคมเปญหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมี
แคมเปญหน้าเหรอ
ค่ะ
อะไรยังไงให้ติดตามบ้างคะ
คะ
ต้องรอติดตาม
ช่องทางไหนอะไรยังไงฝากได้เลยค่ะ
ก็ อ๋อช่องทางเดี๋ยวให้การตลาดมาบอกก็
จริงๆ จริงๆทุกช่องทางของเลอลักษณ์ค่ะเราจะมีการโปรโมทก่อนว่าจะมีแคมเปญอะไรแต่ว่าคุณปิ่นบอกมาแล้วตอนแรกจะอุบก็คือเป็นแคมเปญจมูกใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะ มอบจมูกให้น้องๆค่ะ
ใช่ใช่ต้องรอติดตามค่ะ
ค่ะ
เอาวันนี้ขออนุญาตถามทำกี่ซีซีคะ
อ่าวันนี้ทำสามร้อยแปดสิบซีซีค่ะ
โอ้โห
อืม
รับรองบึ้ม
ก็คือคุณหมอก็คือ consult แล้วก็ดูตามลักษณะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ช่องทางการตลาดช่องอะไรบ้างนะคะ
ต้อง
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ก็จะมี Facebook ค่ะแล้วก็ TikTok แล้วก็
Facebook ค่ะ
Instagram นะคะของทางเลอลักษณ์สามารถติดตามกันได้นะคะเร็วๆนี้แน่นอน
อ่า Facebook ค่ะ
ใช่แล้วก็ต้องรอติดตามการเปลี่ยนแปลงของน้องใบเตยด้วยว่าจะ up size และจะเป๊ะขนาดไหน
อืม สวยแน่นอนค่ะเพราะว่า
โอเคค่
โอ
หุ่นดี
ะ
เคค่ะ
ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
อนุญาตถ่ายภาพนิ่งพี่ปิ่นกับน้องก่อนถ่ายพี่ปิ่นกับน้องก่อน
เสร็จแล้วเนาะไวเลสออกนะ
เอาออกได้เลย
ขอบคุณนะ
โชคดีจังเลย
ขอบคุณทุกคน
ยืนยืนไหมคะยืนไหม
<laughs>
เอาออกหมดเลยจ้ะเสร็จละเสร็จละแม่มาขอบคุณนะคะพูดดีประหนึ่งว่าเซ็ตมา
สวยด้วย ค่ะ
ยืนเลยค่ะยืนเลยค่ะถ่าย
อย่าลืม
น้องเขา
อย่าลืมเล่นแคมเปญ
รูป